สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีกับวันยุ่งๆเนาะจ้า มื้อนี้โดนแล้วเนาะที่เอบ่ได้ลงคลิปเนาะ ช่วงนี้เอยุ่งมากๆเนาะพี่น้องจ๋า ทั้งสอบ ทั้งตรวจโควิด เพราะว่าคนใกล้โตไปติดมา ก็หลายอย่างเนาะพี่น้องจ๋า ก็เลยเฮ็ดให้รู้สึกวุ่นวายมากเลยช่วงนี้ สอบผ่านเรียบร้อยจ้า คะแนนเต็ม 12 เอได้ 4 วิชาวิทยาศาสตร์ก็โอเคจ้า แฮปปี้มาก ก็บ่ถึงกับแฮปปี้มาก แต่ว่าก็ถือว่าผ่านก็โอเคละ ที่สิมาเว้าประวัติให้ฟัง เรื่องราวต่างๆเนาะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ เอขอร้องเลยว่าให้ทุกคนระมัดระวังเจ้าของแฮงๆหลายๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวเอแล้วเนาะ เว้าเรื่องของเอเด้อ บ่ได้ไปเกี่ยวกับพาดพิงถึงผู้ใดเนาะพี่น้องจ๋า เอาเรื่องส่วนตัวของเอเนาะว่า เนื่องจากว่าเอน่ะเฮ็ดงานบ้านคนแก่เนาะ เอก็ต้องระวังมากถึงมากที่สุด ก็คือพยายามจะบ่ไปไส พยายามจะไปแค่โรงเรียนแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็อยู่เฉพาะกับกลุ่มเพื่อนในห้องเรียนนำกัน บ่ไปมั่วกับกลุ่มอื่น บ่ไปแบบเดินปน บ่ไปใกล้ห้องอื่นว่าซั่นเถาะ เพราะว่าห้องอื่นเขาก็มีปัญหาคือกัน เหมือนกับว่าถ้าเขาโดนเพื่อนในห้องเขามีคนติดจั่งซี้ก็สิยุ่งยากเนาะ อ่ะ เว้าเรื่องห้องเอน่ะ ส่วนตัวเอน่ะ คือห้องเอมันมีเด็กน้อยคนหนึ่ง เพิ่นเป็นผู้ชาย เพิ่นติด แต่ว่ามื้อลาวติด ลาวก็ว่าลาวบ่ได้มาโรงเรียน แต่พวกเอก็คือต้องระวังเนาะ พวกเอก็ไปตรวจ ตรวจ ตรวจ ซึ่งผลตรวจออกมาก็บ่มีหยัง ก็โอเค แล้วบัดนี้มื้อวาน หนึ่งในครอบครัวลุงไปตรวจเจอเชื้อมา แล้วเขาก็เพิ่งมาหาลุงมื้อก่อน มื้อวานนี้ได้คำตอบก็ฟ้าว เอกับลุงก็ไปตรวจอีกรอบนึง ซึ่งมื้อก่อนเอก็เพิ่งไปตรวจมา มื้อวานเอก็ไปตรวจอีก พี่น้องจ๋า ก็ม่วนเลย ม่วนกุบอยู่ไทเฮือนเจ้าของนี่ล่ะ บ่ได้ไปโทษผู้อื่นดอก แต่ว่าก็คือโชคดีเนาะ เอก็คือผลตรวจออกมาแต่เช้า ก็เช้าสำหรับบางคน แต่มันสายสำหรับเอที่จะไปโรงเรียนเนาะ ผลตรวจออกมาก็ว่าบ่มีหยัง เอก็เลยคุยกันกับเพื่อนเนาะว่าโอเค งั้นเฮาก็ไปโรงเรียนกันปกติ แต่ว่าเอก็เขียนบอกครูก่อนเนาะว่า อาจจะไปช้า <coughs> อาจจะไปช้านิดนึง เพราะว่ารอผลตรวจ ซึ่งก็แค่เขียนให้ครูเพิ่นรับรู้ซื่อๆเนาะว่าเฮาอาจจะไปช้า แต่ว่าไปอยู่ ถ้าผลออกมาโอเคนะ ก็นี่แหละ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าช่วงนี้เอรู้สึกว่าแบบวุ่นวายมาก แล้วก็ <coughs> มื้อแลงเอต้องไปเฮ็ดงาน บ่าย 3 เนาะจ้ะ บ่าย 3 เอไปเข้างาน แล้วบัดนี้ ถ้าผลตรวจออกมาว่าเอมีปึ๊บ มันก็สิเฮ็ดให้แบบว่าวุ่นวายไปหลายเรื่องเลย เทิงสิต้องไปแจ้งที่ทำงาน ไหนจะต้องแจ้งครู ไผอยู่ใกล้เอแน่มื้อวาน อิหยังซี้นะ มันก็สิแบบว่าวุ่นวายไปเลยจั่งซี้นะ แต่โชคดีคือว่าตอนนี้เอปลอดภัย แล้วลุงก็บ่มีจ้ะ เมื่อกี้ก่อนเอจะขับรถออกมา เอก็รอเบิ่งผลตรวจของลุงก่อนน่ะนะ ซึ่งของเอ เอเบิ่งได้แต่เช้าเลย แต่ลุงลาวบ่ยอมเบิ่ง ก็เลยต้องรอ แต่ก็โอเคจ้ะ ทุกคนก็คือปลอดภัย คือลุงก็บ่มีเชื้อเนาะ แล้วก็เอก็บ่มี ซึ่งก็ยังต้องระวังกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง ช่วงนี้แพร่ระบาดเยอะมากที่เดนมาร์ก เมื่อวานนี่เบิ่งข่าวเอจำบ่ได้ว่า 4,000 มั้ง 4,000 แล้วก็ประมาณ 100 กว่าคนที่ว่าเข้าโรงพยาบาล <coughs> เพราะฉะนั้น ระวังพี่น้อง ระวังเจ้าของ แล้วก็ระวังคนในครอบครัวให้มากๆ นะจ๊ะเนาะ เบิ่งกันไปพี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่ามันจะเกิดอิหยังขึ้น ก็คือเชื้อมันยังบ่หมดดอก แต่เพียงแต่ว่าเฮาก็ต้องฉีดวัคซีนเนาะ เข็มที่ 3 เอได้จดหมายมาแล้ว วัคซีนเข็มที่ 3 ของเอน่ะ เอได้จดหมายมาแล้ว ซึ่งเอก็คิดว่าคงจะต้องรอนะจ๊ะ รอไป อาจจะเป็นมื้ออื่นจั่งสิได้เข้าไปจองคิว เพราะว่าครบ 6 เดือนวันพุธนี้เนาะจ้ะ แล้วก็ที่จะต้องเข้าไปจองคิวนี่ เอบ่ทันได้ฮู้เลยว่าจะมีคิวใดแน่เนาะ เดี๋ยวบ่มื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นจั่งสิได้เข้าไปเบิ่ง แล้วก็สิจองคิวเนาะจ้ะ นี่แหละพี่น้องจ้า ไอ้ช่วงที่เฮาต้องระมัดระวังก็คือช่วงอากาศหนาว เพราะว่าไวรัสเขาชอบอากาศหนาวเย็น เขาเจริญเติบโตได้ดีมากในอากาศหนาวเย็นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็มีในข้อสอบมื้อวานเด้อพี่น้อง โอ้โห ม่วนเลยมื้อวานนี่ ตอบคำถามครูบ่ได้ ดีนะครูยังให้ผ่านน่ะ ดีเท่าใดแล้วครูให้ผ่านเนาะจ้ะ <laughs> เอก็โอ้ย สิผ่านบ่เนาะ ก็เว้าได้ระดับหนึ่ง แต่เพียงแต่ว่าเฮาก็คือรายละเอียดเฮาบ่เยอะเนาะ แล้วก็เอบ่รู้ เอบ่มีเทคนิคในการที่จะไปสอบ แต่ว่าก็เพิ่งได้เทคนิคตอนแบบว่า ตอน mind map เฮ็ดจั่งใด ก็บ่เคยเฮ็ด mind map มาก่อน เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ บ่เคย เคยเฮ็ดครั้งหนึ่ง แต่ว่าเฮ็ดแบบว่าบ่ละเอียด เฮ็ดแบบว่าบ่ค่อยเข้าใจปานใด แต่ว่าบัดนี้รู้แล้ว เริ่มเข้าใจแล้วว่า เออ ต้องเฮ็ดแบบนี้ อิหยังแบบเนี้ย เดี๋ยวรอบหน้าเอจะเอาให้ดีกว่านี้คะแนน <laughs> ทั้งขำทั้งอยากหัวทั้งบ่รู้จะฮ้องจะไห้พี่น้อง ตอนไปสอบทั้งท้องเสียแหม ทั้งแล่นเข้าห้องน้ำ รู้สึกแบบอาการออก เครียดลงกระเพาะอะ ไหนแต่เทิงวินหัวเทิง โอ๊ย บ่อยากเว้า บ่อยากพากย์ แต่อยากหัวน่ะนะ ว่า เออ อาการแบบว่าขำเจ้าของแหม อาการออกแหม เป็นอะไรที่แบบว่าม่วนกุบเลยมื้อวานนี่ นี่ล่ะ เอก็มาเว้าสู่ฟังนะพี่น้องจ้า ช่วงนี้ถ้าเอหายไปก็คือเหตุผลก็คือนี่ล่ะ วุ่นวายอยู่กับการตรวจโรคนี่ล่ะ แล้วก็เทิงสอบเทิงเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง เวลามันก็เลยแบบว่าบ่มีที่จะเข้าไปหาเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าวันอาทิตย์นี้เอสิไปหาทุกคนเลย วันอาทิตย์เอหยุด เอว่างเนาะ วันอาทิตย์น่ะ เอก็สิฟ้าวไปหาเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะเนาะ สำหรับผู้ใดที่แบบว่าค้างไว้เนาะ เอค้างไว้เยอะมากเลย เพราะว่าเอพยายามลงคลิปทุกมื้อ อาจจะเป็นคลิปสั้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเออยากเป็นบุคคลปัจจุบันเนาะ ก็คือแบบยังบ่ทันได้หนีหายไปไส ก็ยังอยู่อยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบ่อยากเว้นว่างไว้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับพี่ยูที่เพิ่นก็ดันเฮาอยู่แล้ว ก็คือบ่อยากให้ลาวลืมน่ะนะว่า เออ แต่ยังมีช่องเราอยู่นะ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือเอก็ขอกำลังใจเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามาทักทายเอตลอดเนาะ ขอบคุณพี่ออนเนาะจ้ะเนาะ ที่เข้ามาตลอดตลอด บ่ว่าเอจะอยู่ไสลาวก็จะตามเอตลอดเลย น่ารักมากๆ พี่ออน สะออนสวนเพิ่นซั่นดอก มีโอกาสสิไปเที่ยวหา อุ้ย <laughs> เชิญเจ้าของเองเด้อนี่ <laughs> หมาเพิ่นแหม มีแต่โตน่ารักน่ารักแหม มื้อเช้านี่เอเข้าไปเบิ่งนิดนึง แต่ว่าเบิ่งบ่จบคลิป คลิปล่าสุดเนาะจ้ะเนาะ คลิปเพิ่นพาไปเบิ่งบักเฟืองบักไฟลาวนั่น บักเฟือง บักเฟืองสมัยเด็กน้อยแหม เว้าเรื่องบักเฟือง โอ้ย ยายข้างบ้านลาวมีต้นบักเฟือง ต้นบ่ใหญ่ดอก ต้น แต่ว่ามันเป็นบักเฟือง บักเฟืองส้ม ยายเฮาผันมีบักเฟืองหวาน บักเฟืองหวานมันละบ่แซ่บ มันฝาด บักเฟืองส้มหน่วยอ่อนมันละแซ่บเนาะ กินกับเกลือ <laughs> ไปลักเอาของยายข้างบ้าน ของยายเจ้าของ มันบ่แซ่บก็บ่กิน เออ เป็นเด็กน้อย เฮ็ดได้ทุกอย่างแหละ เป็นเด็กน้อย บ่ผิด <laughs> บอกเจ้าของว่า การเป็นเด็กน้อยนี่เฮ็ดหยังก็บ่ผิดพี่น้อง ใหญ่มาแล้วสิเฮ็ดหยังก็ต้องคิดก่อน แนวใดเฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อน เฮาก็จั่งค่อยเฮ็ด <coughs> บางอย่างถ้าเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อน ก็ต้องคิดดีๆ พี่น้อง ถ้ามันสิไปกระทบกระเทือนคนอื่นหลายๆ คน ก็คืออย่าไปเฮ็ด คิดคักๆ ก่อน เอนี่เป็น ก่อนที่เอจะโพสต์อิหยังในเฟซหรือในโลกโซเชียล ต้องคิดก่อนมันสิไปกระทบผู้ใดบ่ เฮาอาจจะยิงตรงไปหาคนนี้ แต่ว่ามันสิไปกระทบคนนั้นบ่ ก็ต้องคิดก่อน ก็ต้องยกเลิก ก็แบบว่าประมาณว่าตั้งใจจะโพสต์ก็เลยบ่ได้โพสต์จั่งซี้นะ ก็ลบ บางเทื่อนี่เขียนอยู่สามเทื่อยังบ่ทันได้ถืกใจเจ้าของอยู่ ก็ต้องเดี๋ยวลบเดี๋ยวนั่นนะ ช่วงนี้นกอินทรีนกเหยี่ยวมีเยอะมากเลยเด้อพี่น้อง เมื่อกี้ก็ขับผ่านมามีสองโต แต่เขาเจ้าก็มีบริเวณของเขาเนาะ โอ้ บรรยากาศดีตอนเช้าประเทศเดนมาร์ก หิมะ โซนนี้หิมะตกมื้อวาน มื้อนี้บ่มีแล้วเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ต้องมองแตงแมงนิดๆ หน่อยๆ ขาวๆ ตามสนามตามอันเนี้ย มีนิดๆ หน่อยๆ อยู่ แต่ว่าบ่มีหลาย ก็คือแบบว่า ประมาณว่า อากาศมื้อนี้แค่ 2 องศาจ้า ล้อรถเอทันได้เปลี่ยน เว้าถึงล้อรถก่อน ล้อรถทันได้เปลี่ยน ล้อรถสิไปเปลี่ยนวันจันทร์ ซึ่งลุงจะเป็นคนไปส่งเอไปโรงเรียนวันจันทร์ แล้วก็เพิ่นจะเอารถไปเปลี่ยนล้อให้ แล้วลาวก็กลับบ้าน แล้วก็ให้เอไปเอารถเอง เห็นไหม การที่มีสามีน่ารักก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องจ๋า เอก็ขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เอเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็เอก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆ ของป้าเอนำแน่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ สวัสดีจ้า